ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีที่ดินสวยๆมาให้ชมอีกหนึ่งแปลงนะครับ ไม่ได้เป็นคลิปรีวิวสดนะครับ แต่เป็นคลิปตัดต่อนะครับ ผมได้ไปรีวิวมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แปลงนี้นะฮะมองเผินๆเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่ในความไม่มีอะไรมันยังมีความสวยอยู่หลายอย่างนะครับ แปลงนี้บอกก่อนนะฮะ มีพื้นที่ 8 ไร่ 2 งาน หรือ 8 ไร่ครึ่งนะครับ ขายยกแปลงอยู่ประมาณ2 ล้าน9นะครับ เป็นโฉนดคุดแดง ปัจจุบันเป็นที่นานะครับ แต่ผมได้ไปรีวิวมาแล้วนะครับ มันเป็นที่นาที่ ราบรื่นเหมือนทั่วไปเหมือนแปลงอื่นๆนะครับ แต่ผมมองว่ามันเหมาะที่จะทำเป็นที่ไร่นาสวนเกษตรผสมผสาน เพราะอะไรล่ะครับหนึ่งเลยนะฮะ มันมีแหล่งน้ำนะครับ ข้างหน้าเป็นบึงน้ำนะฮะบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมี คลองส่งน้ำเล็กๆร่องน้ำเล็กๆ สาธารณะนะครับ แปลว่าถ้าเราทำไร่นาสวนเกษตรผสมผสานเนี่ย ดินมันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วน้ำท่าเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ เราจะขุดบ่อเนี่ยเอาน้ำจากคลองหรือคูข้างหน้าเนี่ยเข้าไปในบ่อเราก็ได้นะครับ เราทำนาครึ่งนึงก็ได้ อีกครึ่งนึงเป็นสวนนะครับ ขุดบ่อมาทำที่ปลูกบ้านก็ได้นะครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลตลิ่งชันนะครับอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ ห่างจาก4เลนเนี่ยเข้ามาเลยนะฮะเป็นชุมชนนะฮะห่างจาก4เลนเข้ามาประมาณสัก 4 กิโลนะครับ ไม่ถึงดีแล้วครับ อยู่ใกล้โรงเรียนวัดสระปทุมนะฮะมองเห็นโรงเรียนเลยนะครับ อยู่กลางชุมชนเลยนะครับ แสดงว่าไม่เปี่ยวแน่นะครับ เรามองไปเนี่ยมีแต่เพื่อนบ้านนะครับ ทางเข้านี่โอเคนะฮะ มีทางเป็นหินคุกอยู่นิดเดียวนะครับ มันขาดช่วง แต่หน้าที่เราเนี่ยเป็นคอนกรีตนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าประปาเนี่ยไม่ไกลมากนะครับ มองเห็นลากไม่ไกลนะครับ มัน ผมมองเชิงเกษตรผสมผสาน ซื้อตกทอดเป็นมรดกนะครับ เพราะราคามันไม่สูงไง ซื้อเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานได้นะครับ แล้วก็เหมาะกับเราอายุเยอะๆแล้วเนี่ยอยากจะทำแบบพักผ่อนนะให้รางวัลกับชีวิตง่ายๆนะฮะ เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วนะครับ อยากมาอยู่แบบสงบสงบแต่ความสงบเนี่ยมัน ไม่ได้แบบโดดเดี่ยวเดียวดายเปี่ยวจะโดนฆ่าตายฆ่าหมกป่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันอยู่ในชุมชนนะครับ แล้วก็ห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยแค่ประมาณสัก 10 กว่ากิโลนะครับ มาจากกรุงเทพเนี่ย100 กว่ากิโลเองครับ มาเส้น 340 เนี่ย120 กิโลประมาณนะ ผมถือว่ามันไม่ไกลมากนะครับ แล้วมันดัดแปลงได้ง่ายนะครับทำเป็นสวนได้ไร่นาได้อย่างที่บอกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงนกนะครับปลูกบ้านหลังเล็ก ๆ บ้านนกดาวสบายครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย8 ไร่เนี่ยโอ้โหมาอยู่ได้หลายครอบครัวนะญาติพี่น้องแบ่งกันยังได้เลยนะครับ ใครมีลูกหลายคนนี่ก็แบ่งลงตัวนะครับ คนละ4 ไร่คนละ2 ไร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้น ใครสนใจนะครับ ทักไลน์ผมมานะครับเนี่ยฮะ 0983875209 เดี๋ยวผมส่งคลิปเต็มๆเลยที่ผมไปตัดต่อ เขาเรียกว่าอะไรไปรีวิวมาเนี่ยประมาณสัก20กว่านาทีเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้ชมนะครับชมอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพมากนะครับเพราะว่ามันเป็นการสรุปคร่าวๆนะครับต้องชมคลิปจริงๆอ่ะแล้วจะเห็นนะครับลองดูนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองนะครับสุพรรณบุรีนะครับ โฉนดครุฑแดงนะครับรายละเอียดลึกๆเดี๋ยวเรามาคุยกันถ้าสนใจนะครับใครอยากได้ก็นอกรอบโทรคุยกันทักไลน์กันแล้วกันอ่ะผมบอยเศรษฐีนาคราชขอบคุณมากครับ